โจนาธานมาดขวาไม่โดนบวชซอกสับล่างครับเบียดเข้ามามัดหนึ่งสองไม่โดนครับซูเปอร์เล็กกระโดดจามศอกถีบยันขึ้นมาครับมัดขวายิงไปและข่าวเติมครับเบียดเข้าไปแข้งขวาครับแลวซอกและแข้งขวาไปแข้งซ้ายหน้าครับตัดล่างล้มลงไปครับสารเชิญสองมารับขอเสนอคู่มวยระหว่างซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านะครับเจระทับโจนาธานแฮกเตี้ครับโชกันได้ศึกยกขาวสามเอ็ดและสามสองครับโชกันในรูปแบบมวยไทยห้ายกนะครับที่ประเทศอังกฤษครับเป็นถิ่นของโจนาธานครับ เปนปธานนี่เป็นนักชกชาวอังกฤษนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ไม่มีเวลาไปหน้าตู้หน้าเวทีแอดไลน์ไปที่ pk 2ปีต้องมีแอดตำหน้าด้วยนะครับหวยพักชกที่ดีสุดชั่วโมงนี้ครับและกีฬาอื่นครบเครื่องครบวงจรนะครับได้ที่นี่ที่เดียวอย่าลืมนะครับแอดไลน์ไปที่ pk 2อีและบอกว่าแสนเชิง2หมัดแนะนำมานะครับมีโปรโมชั่นมากมายให้เลือกหาเลือกชมกันครับสมัครฟรีขั้นต่ำา10บ,บาทเท่านั้นนะครับ มาดูในยกที่หนึ่งครับถีบยันมาโจนาธานมัดขวาไม่โดนบวกสอกับสับล่างครับซปเปอร์เล็กมาดูครับเริ่มต้นมาก็ผันสอกใส่กันแล้วครับขยับเข้าไปครับซปเปอร์เล็กแข่งซ้ายมาครับโจนาธานชกกันในพิกัด59กกิโลกรัมนะครับหรือ129ปอนด์ครับแข้งซ้ายหน้าไปครับโจนาธานโจนาธานนี่หัดมวยไทยตั้งแต่เจ็ดขวบนะครับไม่ธรรมดาหัดไวสิกว่าซปเปอร์เล็กเฉอีกครับซปเปอร์เล็กนี่หัดมวยตอน8ขวบนะครับยอดมวยบุรีรัมครับ ฝรั่งตั้งฉายาให้เดือดแมชชีนคิกกิ้งนะครับขยับเข้าไปครับยิงกันใกล้ๆครับแข้งซ้ายตวัดสูงครับโจนาธานแข้งซ้ายมาแข้งนี้ออกได้เหมือนคนไทยเลยครับเพราะว่าหักมวยไทยตั้งแต่เจ็ดขวบสับล่างไหมครับซูเปอร์เล็กเบียดเข้ามาถีบยันไว้ครับซูเปอร์เล็กขยับเข้าไปครับฝีมือทั้งคู่นะครับถีบยันไว้ครับโจนาธานโจนาธานนี่เป็นอดีตนะครับแชมเปี้ยนวันแชมีนชิพครับ รูปแบบมวยไทยรุ่นไฟเวทครับสับล่างมาไม่โดนครับซุปเปอร์เล็กสับพื้นมาครับจนทานขยาบเข้าไปครับถีบยันไว้ครับจนทานเบียดเข้ามาหมัดหนึ่งสองไม่โดนครับซุปเปอร์เล็กกระโดดจามสอกไปรครับสอกคมนะครับซุปเปอร์เล็กฟันแตกฟันน็อกไม่เยอะครับสองซุปเปอร์เล็กแข้งขวามาครับจนทานถีบยันไว้ฉากออกมาครับซุปเปอร์เล็กซุปเปอร์เล็กนี่ก็เป็นดีกียอดมวยนะครับถวยพระราชทานยอดมวยกกทปีห้าห้า เป็นแชมป์เวทีมาตรฐาน5เส้นแชมป์โดยเป็นแชมป์ประเทศไทย3เส้นแบบแข้งซ้ายหน้ามาโจนาธานสับล่างนะครับซูปเปอร์เล็กดูว่าพอซูปเปอร์เล็กขยับโจนาธานแข้งซ้ายหน้าดักเลยครับถีบยันไว้ครับซูปเปอร์เล็กถีบยันขึ้นมาหมัดขวายิงไปแล้วเข่าเติมครับโจนาธานมาแล้วครับใช้เท้าได้คล่องแคล่วว่องไวเหมือนคนไทยมากครับโจนาธานเนกตีก็เคยชนะ 3A และแย่งแชมป์วันมาแล้วนะครับโจนาธานถีบยันไว้ครับ สับล่างใบซุปเปอร์เล็กชกกันวันที่13ตุลาครับปี61ถีบยานมาร์ฟซุปเปอร์เล็กเบียดเข้ามาร์ฟขยับเข้าไปครับจนทานอย่างไรครับยืนกันใกล้ๆนะครับถีบยันซุปเปอร์เล็กขยับสอกขวาจามไปครับซุปเปอร์เล็กนำสอกเป็นขวาเลยนะครับซุปเปอร์เล็กสัดล่างไม่ลงครับจนทานจังหวะนี้ซุปเปอร์เล็กก็เป็นมวยเงินแสนแถวหน้าของประเทศไทยครับ ผ่านมวยดีดังๆมาเยอะนะครับชนะมาเยอะครับไม่ว่าจะเป็นแสงมณีนะครับเมืองไทยพันธยักษ์ปฐามมาหมดเลยครับซูเปอร์เลคคนนี้ขยับเข้าไปก็หมดยกที่หนึ่งครับมาดูจังหวะภาพช์ปถีบหน้าซูเปอร์เลคครับโจนาธานแล้วหลังจากนั้นครับขยับเข้าไปครับหมัดมาไม่โดนบวกซอกเลยครับและแข้งขวาซูเปอร์เลคเตะได้แม่นเตะได้คมนะครับเตะได้เร็วครับ ก็ค่ายเกียริหมูเก้านะครับก็การันตีเรื่องแข่งอยู่แล้วแต่ได้คมได้ไวได้หนักนะครับค่ายนี้ทุกคนนบไม่ว่าจะเป็นสิงห์ดำเกียริหมูเก้านะครับเพชรพนมลุงเกียริหมูเก้าครับหมัดขวาครับสับล่างซุปเปอร์เล็กซุปเปอร์เล็กนี่เป็นหลานของสิงห์ดำเกียริหมูเก้านะครับก็มีสิงห์ดำเป็นไอดอลครับก็มีลูกพี่ลูกน้องครับเป็นเพชรพนมลุงเกียริหมูเก้าครับแชมป์กอลลีในปัจจุบันนะและมีพี่เขยเป็น3 a ครับไก่ย่างห้าดาว อดีตแชมป shaw, ert, ram, us, uh, ์วันแชมิชิพครับ2เส้นสอขวาไปครับโจนาธานเผื่อญาติแกนี่มีแต่ยอดมวยทั้งนั้นครับซูเปอร์เล็กถีบยันไว้ครับโจนาธานเบียดเข้ามาซูเปอร์เล็กแข้งขวาแข้งซ้ายขึ้นมาโจนาธานขยับเข้าไปแข้งซ้ายหน้าไปครับซูเปอร์เล็กถีบยันเจอแข้งซ้ายของโจนาธานครับถีบยันไว้ครับโจนาธานยังไงครับซูเปอร์เล็กเบียดเข้าไปแข้งขวาครับแล้วซอกและแข้งขวามาแล้วครับเชีองเตะนะครับซูเปอร์เล็ก เดอะแมชชีนคิกกิ้งครับฝรั่งให้สมยา้ํานะครับเบียดเข้าไปครับซูเปอร์เล็กขยับเข้าไปแข้งซ้ายหน้าครับตัดล่างล้มลงไปครับจนนธานเนียบลูกเขี่ยขาลูกถีบหน้าเก่งครับจนนธานตีนแกไวมากครับมวยฝรั่งคนนี้แข้งซ้ายหน้าซูเปอร์เล็กเบียดเข้ามาครับขยับเข้าไปครับถีบยนไวครับจนนธานแย่แย่ไว้และแข้งขวาครับเขี่ยขาขึ้นมาครับจนนธานแข้งนี้ออกได้เน้นครับ ได้เร็วได้แน่นนับแข่งของซูเปอร์เล็กขยับเข้าไปถีบยันมาอย่างไงครับแข่งขวาไหมครับซูเปอร์เล็กยังฉากมาครับจนทานยืนกันนี้ใกล้ครับสับล่างไวซูเปอร์เล็กเบียดเข้าไปครับขยับเข้าไปถีบยานนับจนทานขยับเบียดซูเปอร์เล็กขยับเข้าไปครับสับล่างมาครับจนทานถีบยันไวซูเปอร์เล็กสับล่างขึ้นมา ของเราเน้นกว่านับแข้งขวาไปครับติดบางครับซูเปอร์เล็กถีบยันมาครับจนาธานและแข้งซ้ายขยับเข้าไปครับซูเปอร์เล็กถีบยันแบบจนาธานนี่ก็ได้ลูกล่างลอยกว่านิดนึงนะครับขยับเข้าไปครับซอขวาและแข้งขวาครับซูเปอร์เล็กจังหวะนี้ฉากออกมาก่อนครับจนาธานถีบยันมาครับซูเปอร์เล็กถีบหลุดครับจนาธานซูเปอร์เล็กกดแขนแล้วเด้งตีขวาครับโดนตัดล่างเลยครับรออยู่แล้วครับจนนาธานเหลี่ยมนี้ครับ แต่โดนกรรมการเตือนนิดนึงนะครับอ๋อเรื่องแต่ครับเลือดไหลนะครับโดนสองซูเปอร์เล็กตรงใต้ตาซ้ายครับตรงช่วงคิ้วนะครับไห้เป็นลายครับใส่กันต่อครับยังชกได้ครับเลือดยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับถีบยันไว้ซูเปอร์เล็กยังไงครับเบียดเข้าไปครับสับล่างนะครับซูเปอร์เล็กขยับเข้าไปครับถีบยันหน้าขาเบียดเข้าไปครับยังไงครับมดขวา แล้วแข้งขวาไปซูเปอร์เล็กสอกสาพ,พื้นมาแล้วแข้งมาครับจนาทานเปลี่ยนเข้าไปทีบยานไว้ตัดลำตัวมาจนาทานซูเปอร์เล็กยังไงสอกขวาฟันไปครับแต่กดคอไว้กดคอหายเลยครับเติมทีก็เป็นมวยเข่าที่ในเหนียวแน่นมากครับซูเปอร์เล็กคนนี้ไล่แขนครับแล้วเร่งตีขวาไปซูเปอร์เล็กยังไงครับตามกระโดดไปจามซอกครับล่วงเลยครับจนาทาน จังหวะโดนน้ำหนักตัวซูเปอร์เล็กโถมลงมาด้วยครับเบียดเข้าไปครับซูเปอร์เล็กเริ่มจะมั่นใจมากขึ้นครับขยับเข้าไปอย่างไรครับแข้งซ้ายหน้างจุนนาธานครับจุนนาธานนิกาดได้ซ้ายขวาเลยนะครับใช้เท้าเก่งครับตะมวนฝรั่งคนนี้ตีนกไวนะครับถีบหน้าไปเจอมาดขวาและแข้งขวาซูเปอร์เล็กครับเบียดเข้ามาถีบกระเด็นไปครับซูเปอร์เล็กอ่านจังหวะได้ดีครับจังหวะนี้ ก็หมดยกนะครับหรือว่ายกนี้ซปเปอร์เล็กก็ทําได้ดีขึ้นครับอย่างไงครับหมอจะว่ายังไงจงังหวะนี้แข้งขวาซปเปอร์เล็กครับระมัดขวาและสับล่างแข้งซ้ายหน้ามาเกี่ยวตัดล่างของโจนาธานครับหรือว่าเก่านะครับโจนาธานถีบยันมาร์ฟโจนาธานซปเปอร์เล็กแย่ไว้แต่แข้งขวาเขี่ยขาขึ้นมาร์ฟโจนาธานซปเ,เปอร์เลกเบียดเข้าไป อย่างไครับเขี่ยขามาจนนธานขยับเข้าไปหมัดขวาและแข้งขวาซูเปอร์เล็กก็จนนธานมีแผลแตกนะครับก็ยอมแพ้ไปครับไม่ไหวครับโจนนธานก็พ่ายไปในยกที่2เท่านั้นนะครับแผลแตกไปครับโจนนธานจังหวะโดนสองซูเปอร์เล็กนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ